คือถ้าชุดเริ่มต้นนะ เอาเอาใหม่นะเริ่มต้นเป็นโครงปั๊มนะเสียงกลางจะเป็นสี่ร้อยวัตต์แต่เสียงกลางสี่ร้อยวัตต์ตอนนี้มันหมด ยังไม่เห็น ก็เป็นชุดเริ่มต้นโครงปั๊มก่อนแต่ power จะเป็นตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เป็นตัวสามสิบหก ปีตัวหนึ่งเริ่มต้นที่ สองพัน สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ตอนนี้ลูกค้าจะอัพมาเป็นโครงหล่อจะเป็นโบแดงแล้วที่ดูดอกเมื่อกี้ตอนนี้โครงหล่อเนี่ย วัตต์มันจะสูงจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์โครงปั๊มมันพันวัตต์จะเปลี่ยนโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่ลูกค้าฟังเนี่ย เป็นจะเพิ่มดอกละ หนึ่งพันสองร้อย ตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนเป็นโครงหล่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยลูกค้าต้องอัพ power เป็นตัว เอ็กซ์ แปด ตัวใหม่ ทำขึ้นมาเพื่อจะมาอัดโครงหล่อโดยตรงเลย ที่ลูกค้าตอนนี้หลวงพ่อจะชอบมาก เป็น หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์แล้วมาอัดโครงหล่อ ให้มันขึ้นสมองเลยต้องอัพโครงโครงหล่อเป็น power แปดพันแปด เป็นแบรนด์ตัวใหม่ เอ็กซ์ แปด เพิ่มอีก สามพัน บาท เปลี่ยนนะหมายถึงเปลี่ยนจากสามสิบหกมาเป็น เอ็กซ์ แปด เพิ่ม สามพัน บาท เป็นเพิ่ม สามพัน บาท ก็จะเอาอยู่แบบนี้เลยแบบที่ สี่คูณสี่ หกคูณหก ใช้ตัวเดียวกันแล้ว เอ็กซ์ แปด เป็นตัวมาแรงเลย นะ แล้วถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเสียงกลางจากสี่ร้อยวัตต์ในชุดมาเป็นห้าร้อยวัตต์ตัวนี้ก็ได้เพิ่ม หนึ่งพัน บาทจะเป็นตู้ตัวใหม่ แต่ยังไม่ลองเสียงจะเป็นตู้ตัวใหม่ จะเป็นห้าร้อยวัตต์ ห้าร้อยวัตต์ก็จะเป็นตัวตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มเป็นตู้ตัวใหม่เป็นทรงนี้เลยเป็นทรงเป็นทรงอย่างนี้เลย นะเป็นตู้ตัวใหม่เป็นห้าร้อยวัตต์แต่แหลมแหลมก็จรวดตัวเดียวกันตัวเดียวกันสี่ร้อยวัตต์แต่แต่ตู้เป็นทรงทรงใหม่ห้าร้อยวัตต์ แต่ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นถ้าฟังที่เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงโรงแรม เสียงกลางเป็นเสียงโรงแรม ตู้โรงแรมเนี่ยเฮียต้อยส่งโรงแรมอยู่ หกพันสี่ร้อย หกพันสี่ร้อย เนี่ยแต่ลูกค้าจะอัพเอาสี่ร้อยวัตต์ในชุด สองหมื่นสามพันเก้าร้อย มาอัพมาเปลี่ยนกันเพิ่มใบละ สี่พันห้าร้อย ก็จะได้เสียงโรงแรมนี่เลยสองใบ เก้าพัน จะได้เป็นชุดนี้เลย จะได้เป็นชุดนี้เลยนี่อัพเป็นเสียงกลางโรงแรม ก็ตกอยู่ สามหมื่นกว่าบาท รู้สึกจะ สามหมื่นกว่าบาทได้เป็นเสียงกลางเสียงกลางโรงแรมโครงหล่ออัพ power จะได้เป็นเสียงนี้จะได้เป็นเสียง เพิ่ม rack นี่เราใส่เพิ่ม rack นี่ แปด ยู rack ตัวที่เฮียต้อยทำส่งโรงแรมอยู่ แปด ยู สองพันแปด สิบ ยู สิบ ยู เพราะว่าสองตัวเผื่อ สิบ ยู ขอบคุณครับ สิบ ยู สิบ สิบ ยู สิบ ยู สามพัน ถ้าเราจะใส่ไม้มีไม้อย่างมีไม้ไม้มีระดับตั้งแต่ สองพัน ฝ่า สามพัน ฝ่าเป็นไม้ติด rack นะ สี่พัน ฝ่า แล้วไม้ตัวท็อปเลยนะตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย ห้าพันห้า ตัวนี้ดีเลยดั้มเป็นอลูมิเนียม ตัวนี้ตัว ห้าพันห้าร้อย ดูดเสียงเลยที่ตัวมาแรงเลย ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย ตัวท็อป เราใส่ปลั๊ก ใส่ปลั๊กปลั๊กรางไฟอ่ะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้เราเพิ่มไปทีหลังได้ ก็สรุปแล้วก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น ต้นๆละจะได้ชุดชุดนี้ สี่หมื่น ต้นๆมีทั้ง rack มีทั้งไมค์มีทั้งปลั๊ก เอาอันเนี้ยไปใส่เข้าไปใน rack จบเลย สี่หมื่น เมียไม่ว่าหรอก
อาจจะได้ไง
จัดเลยนะเอาเป็นชุดนี้เลยนะได้ประมาณ สี่หมื่น ต้นๆสายเอาเพิ่มไหม
สายก็สิบเมตร
สิบเมตรสิบเมตรสิบเมตรสองเส้น
แล้วก็สายโทรทัศน์
สายสายโทรทัศน์ทีวี หนึ่งเส้นสามละอ่าสายโทรทัศน์หนึ่งเส้น อ้าวเดี๋ยวใส่ rack ให้นะ ใส่ rack เอาเป็นสิบยูดีกว่าเพราะอันนั้นก็ข้างหน้าเผื่อเพราะว่าอีกตรง เพิ่มอีกสองร้อยเอง นะเดี๋ยวจะได้จัดให้